ต้นโทงเทงนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นโทงเทงไทยหรือโทงเทงฝรั่ง เนี่ยที่เขาเรียกว่าเคปกูดเบอร์รี่ แต่อันนี้น่าจะเป็นโทงเทงไทยนะครับ เพราะว่า ขึ้นอยู่ตรงพอดีว่า มาเช่าที่จอดรถ นะครับ แล้วมันขึ้น อยู่ ข้างทางเนี่ยเป็นเหมือนป่าหญ้า พอดีหันไปเจอ มัน เป็นมีสรรพคุณทางยานะครับ ตัวนี้ เขาบอกว่าแก้ เบาหวานความดัน ดีซ่าน ร้อนใน เดี๋ยวแกะก่อน ข้างในมัน อันนี้ยังไม่แก่มากนะครับ ไม่เคยกินเหมือนกัน พอดีมาเจอก็เลย เห็นคุ้นๆตา เนี่ยครับต้นมัน ดกเลย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง เป็นต้นเล็กๆ ขึ้นเป็นดงเลย เยอะมาก โทงเทงนะครับ โทงเทง